วันนี้ติดตามรับชมข่าวในพื้นที่ของฉะเชิงเทราเราจะไปเริ่มกันที่ศิษย์เก่าของทางวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทรานะครับ ซึ่งก็ร่วมกับทางวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทรา กำหนดนะครับจัดกิจกรรมฟุตบอลศิษย์เก่าครั้งที่ 1 ครับ ที่สนามกีฬาฟุตซอลวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราในวันนี้นะครับ มีการจัดการกิจกรรม แข่งขันฟุตบอลศิษย์เก่าครั้งที่ 1 โดยเป็นการร่วมมือกันระหว่างศิษย์เก่าของทางวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราและวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทรานะครับ ที่ได้กำหนดจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา โดยได้มีนายสุมิตร คชวงศ์รองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทรานะครับ เป็นประธาน ในการเปิดกิจกรรมในครั้งนี้ ทางนี้กิจกรรมดังกล่าวนะครับ ก็เพื่อเป็นการเสริมสร้างสุขภาพและทำให้ศิษย์เก่าที่จบการศึกษาไปแล้ว ได้มีการพบปะสังสรรค์ด้วยการเล่นกีฬาร่วมกัน ทั้งนี้รูปแบบของการจัดการแข่งขันมีด้วยกันทั้งหมด 5 ทีมนะครับ ทำการแข่งขันแบบพบกันทุกทีม ทีมละ 15 นาที แข่งขัน 2 ครึ่งเวลา โดยศิษย์เก่าที่เข้าร่วมการแข่งขันก็จะเป็นศิษย์เก่าที่จบจากแผนกช่างเชื่อมโลหะ ช่างก่อสร้าง ช่างอิเล็กทรอนิกส์ โทรคมนาคม ช่างยนต์ ช่างไฟฟ้ากำลัง ซึ่งเกมการแข่งขันก็เป็นไปอย่างสนุกสนาน และสร้างความสมัครสมานสามัคคีให้กับทางศิษย์เก่าที่จบการศึกษาออกไปแล้ว แม้จะอยู่กันคนละแผนกสาขาวิชานะครับ แต่ว่าทั้งหมดก็เป็นนักศึกษาของทางวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราด้วยกัน โดยผู้เข้าร่วมการแข่งขันนะครับ เป็นนักศึกษาศิษย์เก่าที่เกิดในปี 2526 ซึ่งปัจจุบันก็จะมีอายุ 40 ปี ที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ครับ
ครับวันนี้ก็ทางวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทรานะครับได้รับเกียรติจากทางศิษย์เก่าที่จบการศึกษาจากวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทรานะครับ แล้วก็จากทุกสาขาวิชานะครับ ก็ได้มารวมตัวกันเพื่อทำกิจกรรมในส่วนของกิจกรรมกีฬาฟุตซอลสร้างความสัมพันธ์นะครับศิษย์เก่าเทคนิคฉะเชิงเทรานะครับ ก็วันนี้เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมเรื่องสุขภาพอนามัยรวมถึงการสร้างความสัมพันธ์และการหวนรำลึกถึงวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทรานะครับ ในนามของตัวแทนศิษย์เก่าของวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราก็ได้มารวมกันนะครับ รวมถึงได้มีกิจกรรมที่มีประโยชน์นะครับ ที่จะส่งเสริมให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดีเกี่ยวกับวิทยาลัยนะครับ แล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์นะครับ เพื่อให้ สร้างความเชื่อมั่นนะครับ เรื่องของศิษย์เก่าที่จบไปแล้วมีงานทำนะครับ ตรงนี้นะครับ